น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยพี่สุดมอง
เอาผู้ให้ เอา
ร้องไห้ในห้องเป็นอาทิตย์
ผู้ให้บ่
เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามไหล ไปทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยว่าเฮาบ่สวยเขานั่งหันเดือเกิดมาจนบ่มีหมองเสือคือสันผู้ดีรักคนปีมองมนพ้นคมชมความรักชั่วข้าวให้จอยถอยใจแล้วสั่งคนโกเก่งว่าถอยยิ้มจริงใจบุญมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือช่างก็จะคอยพี่จ๋า อย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ หากไผนั่งก็บอกว่าผู้ชายใจเจ้าใจมันกันไหมรักแต่อายขอรักความจริงยิ่งใจเดียวว่าเคยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลไหลมอนสู่มือเต็มห้องและที่นอนแก้มอ่อนอนอกหักรักที ทนมาเป็นปี พอลองเจ้า
เออสาธุ
โอ้หลวงปู่ให้ทิปลูก
ปู่ปรบมือให้ปู่
เงินโศกเงินหมานเงินเฮงตัวลูกหลานว่า
แม่
สาธุ หลวงปู่ให้ติป
แม่ มา
บอสมากี่คน
ใส่แม่หน่อยเงินเบิ่งแหน่เงินหยังอะ ใส่ โอ้ เบิ่งใบนี้ใบนี้ใบหยังนี่
ผู้ว่าออกพรรษานี่คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เต็มแล้วแม่นบ่
เต็มแล้วครับเหลือตั้งแต่สาวน้อยลำเพื่อนโชว์ครับ อีกสาวน้อยสองครับ
มีวงโอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์ยังไม่เต็ม
โอ้
อันหมอลำอีหยังกันล่ะอาฮาอา
อะไร
<laughs> ฮ่าฮ่า